หนึ่งสิ่งนะครับที่นักเทรดมือใหม่เนี่ยเจอปัญหาบ่อยมากเลยคือ เขาเร่งที่จะประสบความสำเร็จเร็วเกินไปในตลาด forex ครับตลาดนี้ผมต้องบอกก่อนว่าเราไม่สามารถที่จะเร่งความสำเร็จกับมันได้ว่าเฮ้ยฉันจะต้องรวยเร็วหรือจะต้องสำเร็จในระยะเวลากี่วันมันไม่ใช่แบบนั้นครับสิ่งที่มือใหม่ทุกคนต้องคิดเลยก็คือว่าเราจะฝึกฝนกับมันยังไงให้เราเข้าใจมันได้มากที่สุดและสามารถอยู่รอดในตลาดนี้ได้ต่างหากนะฮะ คนส่วนใหญ่เข้ามาครับคาดหวังแต่ผลกำไรว่าเฮ้ยฉันจะต้องทำกำไรจากมันได้เยอะๆนะจะต้องทำกำไรกับมันได้ในระยะเวลาอันสั้นและรวดเร็วนะฮะส่วนใหญ่ที่คิดแบบนี้นะครับผลลัพธ์ก็คือคุณจะขาดทุนไม่เป็นท่าเลยเพราะคุณเอาแต่คิดว่าจะทำกำไรทั้งที่พื้นฐานคุณยังไม่สามารถที่จะทำกำไรกับมันได้เลยพื้นฐานคุณยังไม่ทันแน่นเลยคุณยังไม่ทันที่จะฝึกฝนให้คุณเข้าใจกับมันจริงๆเลยนะครับอันนี้มือใหม่ทุกคนจะติดกับดักตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นแล้วใจเย็นๆคุณสำเร็จได้แน่นอนผมกล้าการันตีว่าคุณสำเร็จได้แน่นอนขอแค่คุณฝึกกับมันก่อนฝึกจนคุณเข้าใจกับมันจริงๆก่อนว่ามันจะทำเงินกับมันได้ยังไงนะฮะเพราะฉะนั้นครับมือใหม่ ไม่ต้องรีบที่จะประสบความสำเร็จนะครับจงค่อยๆฝึกฝน คุณประสบความสำเร็จได้แน่นอนครับและใครนะครับที่เป็นรู้ตัวเลยว่ายังเป็นมือใหม่อยู่และยังไม่ได้ที่จะเรียนรู้กับมันอย่างชัดเจนนะครับตรงนี้ครับผมมีคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Forex Survival ครับที่จะทำให้คุณสามารถเข้าใจว่า Forex เนี่ย เราจะทำกำไรกับมันได้ยังไงวิธีการเคล็ดลับและเทคนิคในการทำกำไรทำกับมันได้ยังไงนะครับเป็นแบบคอร์สออนไลน์คุณสามารถสมัครแล้วเรียนได้เลยครับแต่ถ้าวันนี้ครับคุณอยากจะแบบเข้าใจกับมันทันทีอย่างรวดเร็วนะครับผมแนะนำว่าให้มาเรียนกับผมเป็นแบบprivate ครับที่ชลบุรีบางแสนครับผมจะสอนแบบว่า ระบบการเทรดที่ผมใช้ณปัจจุบันนี้ที่ผมสามารถทำกำไรกับมันได้เลยผมจะสอนให้คุณทันทีครับระบบเทรดเนี้ยผมใช้ระยะเวลาลองผิดลองถูกกับมันมานานมากนะครับระยะเวลาหลายปีแต่วันนี้ครับคุณไม่ต้องมาลองผิดลองถูกกับผมแล้วนะฮะคุณมาลองถูกไปเลยเพราะว่าระบบเทรดเนี้ยผมคิดค้นและทดสอบกับมันว่ามันสามารถทำกำไรได้จริงครับใครอยากจะเรียนรู้ระบบเทรดกับผมนะฮะมาเจอกันได้ที่ชลบุรีบางแสนครับและผมจะสอนให้คุณนะฮะก็สนใจคอร์สเรียนนะครับสามารถติดต่อทาง inbox หรือทาง LINE แอดได้เลยครับสวัสดีครับ